มทหนึ่งฮะวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลนะ รองนายกรัฐมนตรีมีรายงานว่าในการประชุมสปชเนี่ย นะได้มอบว่าที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยคือคุณอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ นะลงพื้นที่เชียงรายเลยไปกำกับงานฮะ เพราะว่าช่วงเปลี่ยนผ่านไงจากผู้ว่าเชียงรายคนปัจจุบัน
ค่ะ
นะซึ่งท่านจะเกษียณสามสิบกันยาเนี้ย
อืม
นะเพราะฉะนั้นงานมันต้องคืบนะมันจะเป็นสุญญากาศไม่ได้ ท่าน ว่าที่ปลัดอันสิทธิ์นะสัมพันธรัตน์ก็ ไปอำนวยการไปรั้งเมืองนะที่จังหวัดเชียงรายบริหารจัดการเลย แล้วก็นี่คือภาพฮะ ในกองใหญ่อนุทินชาญวีรกูลคือเป็นผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนนะ แล้วก็นายกองอันสิทธิ์ นี่ หรือว่าท่านว่าที่ปลัดมหาดไทย
ค่ะ
นี่คือกองอาสารักษาดินแดนฮะ
เข้าไปช่วยฟื้นฟูแบบนี้เลยนะคะ
ที่อำเภอเมืองแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายฮะ
ค่ะ
นะโดยนายกองใหญ่อนุทินเน้นย้ำต้องผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้และต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นี่คือนโยบายสั่งการ ที่ให้ ว่าที่ปลัดเนี่ยขึ้นไปดูแลเองเลย
ค่ะ
นะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นะคือท่านกำลังจะเกษียณแล้วท่านผู้ว่าคนปัจจุบัน
อืม
นะแล้วลุยอย่างนี้ฮะ บ้านชาวบ้านพื้นที่ถนนก็คล้ายๆกับหน่วยทหารช่างนะแล้วก็หน่วยงานอื่นๆภาคเอกชนนะช่วยกันลุยเห็นไหม
ค่ะ
นะอันนี้คือกองอาสารักษาดินแดนนะฮะของกระทรวงมหาดไทย ในไปแบบนี้ฮะ
ค่ะ
ทั้งอำเภอเมืองนะแล้วก็อำเภอแม่สายส่วนนี้คือตอนที่มทหนึ่งเนี่ยลงพื้นที่เองคือมทหนึ่งเนี่ยลงพื้นที่ทั้งหนองคายนะอันนี้หนองคาย
ค่ะ
นะแล้วก็ไปเชียงรายเชียงใหม่วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาสิบสี่กันยาไปหนองคายยี่สิบเอ็ดกันยาเนี่ยเชียงรายเชียงใหม่ยี่สิบห้ากันยามาเชียงใหม่อีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี้
ก็คือลงพื้นที่ตลอดเลยเนาะ
นะ